ตายแล้วมาแล้วโอ๊ยตายแล้วมาแล้ว
มาพร้อมกระติก
มาแล้วทำไมรีบมาจังอ่ะเออรีบมาไปหน่อย
มานั่งนี่สิ
ดิวไปเอากระติกน้ำสีชมพูให้หน่อยสินี่พิธีกรดำเนินรายการอยู่ตรงโต๊ะขอบคุณค่ะเออแต่มาเชอรี่ทักสิคะ
ไหนอะ
สวัสดีค่ะ
เชอรี่มาแล้วพี่รี่สวยอ่ะทำไมตะกี้ฉันนั่งอยู่ตั้งครึ่งชั่วโมงไม่มีใครชมฉันเลยนะอย่างน้อยอ่ะฝืนใจชมสิดอกกุหลาบมาเยอะเลยสวัสดีค่ะพี่รี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ พี่รี่กรี๊ดเลยนี่ไม่ใช่ผีไม่ต้องกรี๊ดนะคะ <laughs> พี่รี่สวยสวยทุกคนขอบคุณอัดนะคะสำหรับมารยาทพี่หน่อย พี่หน่อยนี่เห็นป่ะหน่อยบุษกรก็มากับเขาด้วยวันนี้ใช่เราจะมาดูคู่จิ้นบุษกรเธอรู้ไหมเขาคู่จิ้นกันเกิดขึ้นอ่ะ
รู้แล้ว
เธอรู้ยัง
ฉันเป็นคนกลางวะเนี่ย
พี่หน่อยตะกี้เธอ
เขาจะอยู่ด้วยกันหรือเปล่าอ่ะ
พี่พุทธอ่านให้หน่อยดูมองไม่เห็นอะไรเลยตอนเนี้ย
พี่หน่อยตะกี้พี่หน่อยตะกี้เธอเห็นที่เขาหอมหัวกันปะเธอเป็นพยานดิ
พี่พุทธอ่านสิ พี่พุทธอ่านเร็วดูมองไม่เห็นอะไรเลย
เออหอมให้ดูอีกทีสิคะ
เขาหอมหัวกันตะกี้ทำไมแฟนมีตแพงจังคะไม่แพงหรอกค่ะเพราะว่า production อะไรเขาเต็มที่
พี่ลี่พี่หน่อยอะไรอ่ะพี่ลี่พี่หน่อย
ทำไมหอมหัวกันอีกเร็วค่ะ
ตลอดเลยคุณดิวน่ารักมากเลยค่ะมาทำอะไรกันคะวันนี้
หอมหัว พี่ยังไม่เห็นเลยค่ะ ดิวคะพิสูจน์ผมก่อนว่าเชอรี่สระผมมาหรือเปล่า
คุณดิวอ่ะเขาคิดถึงลูกมาก คุณดิวเขาคิดถึงลูกก็เลยกลัวเขาจะเหงาก็เลยแบบ
โรคจิตนะพี่หน่อยไม่ได้นะ มาดมอะไรตอน นี้
English please mom
พี่หน่อยไม่เปลี่ยนเลยเขาบอกอ่ะ
English please okay
อ่ะพี่พุทธ
Only you
เอาพูด
English
เอา
Hi
หน่อย
English แล้ว
Hi everybody welcome
will be coming to
เดี๋ยวพี่พุทธ
แกพูดได้แค่นี้ใช่ไหม
เออเออเออ
พี่พุทธเร็ว
เออ Hi
ก็ยังดีกว่าฉันนะ
เธอได้เท่าไหร่ไหนลองดิ
ฉันได้แค่ hello
อุ้ยตายแล้วตัดสั้นกว่าฉันอีกบ้าจังเลยทุกคนสวัสดีค่ะเอาแบบเวอร์ชันไทยก่อน
เออ
แต่คุณเริ่มไทยมา
English หน่อย English
Hi okay now we talk together.
เขาบอก why not come to Philippines พี่
Why not come to be because tomorrow คุณดิว
Have a meeting
have a meeting. Yes, and she so fail. She wanna go to
so fail
เก่งเนาะ
Philippines.
คุณดิวหายจากอะไรอ่านไม่ทัน แล้ว
คุณดิวหายไปเร็วๆดิวเข้า
Sometimes she cry.
เข้ามานี่เออ
มาค่ะ
She wanna go to Philippines but she cannot.
เฮ้ย มันขึ้นอะไรมาไม่รู้
ไม่เราจะไปสนใจมันเลยไปสนใจมัน
โอเคมาขยับ
เขามันให้เช็คดูว่าอะไรเกิดอะไรขึ้น
อ้า
Hi beautiful โอ๊ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ทำอะไรกันเนี่ย
สวยจังเลยคนเนี้ยคุณหลีมา
คุณหลี
คุณหลีค่ะ
ดูสิคุณหลีสวยจังเลย คุณหลีดูสิคุณหลี
แนะนำคุณหลีคุณหลีคุณหลีคือใครแล้ว
เราให้คุณหลีเล่น
คุณหลี
แนะนำคุณ
TikTok
เป็นใครอ่ะ
หลีหน่อย
สิ
She
ใช่
คุณหลีเล่น TikTok เร็ว
is ใช้คำว่าอะไรดี very boss อะ ใช่ อันนี้ TikTok อยู่
แนะนำคุณหลีเป็นภรรยาคุณประวิตร
สวย คุณหลี is
She's the คุณประวิตร wife
and คุณประวิตร is
the previous a former president of ช่อง Channel 3
Of Channel 3.
อ่า
She's very beautiful, right? Yes, she not me. Oh, I know สิ
พี่อ่านตรงไหนหรอ
ไม่มีพูดเองพูดเอง <laughs> Welcome you. Wow เห็นไหม Hello from Indonesia. I love Cambodia.
Cambodia
Hi everybody.
โคลัมเบีย
สวัสดีค่ะพี่หมูเด้งโซชายมาก
หมูเด้งโซชาอีกแล้วหมูเด้งอีกแล้วนาลี่
หมูเด้งจะเกิด
ฉันยังไม่ได้พูดเลยนะคะ
นับตั้งแต่ที่ลี่เรียกดิวว่าหมูคราวนั้น
นี่อ่านไม่ทันเลยอ่ะ
ทุกคนก็เรียกว่าผู้บริหมูเด้งคุณรี่คุณดิวอุ้ยพี่เรากลัวกลัว
อุ้ยอะไรอ่ะ
ไม่ต้องส่งมาเนี่ยพี่
กลัว acting สิรับ acting พี่เรากลัว
ผีมันแพงนะแพง
ไม่
เพราะ
วะ
แพง
ว่าเป็นไอ้นี่ใช่ไหม
เพราะว่าเทศกาลฮาโลวีน
อ๋อ
ฮาโลวีน
ฉันได้ผีทุกวันเลย
เหรอคะ
เหมือน
หรอ
เอ๊ะเขา
เป็นการด่าฉันหน้าผีพอค่ะ
เออทำไมเขาให้แต่ผีเธออย่าง
ทีมลี่ดิวอ่านไม่ทันละ
พอค่ะ
เดียวฉันไม่เคยได้เลยอ่ะ
โอ้น่าตบตัวเลยค่ะพี่หน่อย
ใครเรียกคุณดิวหมูเด้งดีนะอะไรนะ
มีต่อโอ้ยผี
อ่านไม่ทัน
Say hi to Jakarta.
กลัวค่ะรับแอคหน่อยสิเอ้ยกลัวผีจัง้เลยค่
ผีมาอีกแล ว
อันนี้ของพี่พุทธหรือของดิวของ
ะ ของดิว
ของดิว
ดิวหูคนดูเยอะจังเลยค่ะ
อ๋อของดี
ใช่ตอนนี้เขาดังมากนะเนี่ย2,700
2,700 นะ
พี่พุทธบอกเร็วใครเข้ามาใหม่ไม่ต้อง
สวัสดี Hi
หมูเด้ง
ส่ง ไม่ต้องส่งเสียตังค์มา
หมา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 ขอบคุณค่ะ ทุกคนค่ะ
นี่พี่พุทธต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษด้วย
Hi everybody เธอมีพวงมาลัยวันแม่เธอด้วยนะ Everybody เฮ้ย เธอพูดสิเออ no need no need no need the gift
คุณดิว said no need to send the stickers that you have to pay.
Just send love is okay
Just the hearts, it's okay.
นี่นี่เขาแต่งหน้าให้ thank you สิ say thank you สิคะเขา แต่งเออเออขอบคุณอ่ะพอยิ่งพูดเขาคือยิ่งส่งเลย
Thank you. ขอบคุณค่ะดิวเข้ามาสิคะว่าของดิว
ไม่น่าไม่เล่น
หนูรักคุณดิวเขาบอกหนูรักคุณดิว
ผู้บอหมูเด้ง famous มาก
สรุปคุยอะไรไม่รู้เรื่อง
ไม่มีสาระอะไรเลย แค่จะมาคุยเฉยๆเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวน้องอุ้ย
ผู้บอกหมูเด้ง
พี่หมูเด้งอีกแล้วนะใครเรียกพี่หมูเด้งอ่านชื่อเลยอ่านชื่อเลย
ขอบคุณค่ะ หมูเด้ง ฟ้องให้แค ปฟ้องให้หมด แคปฟ้องให้หมดเลยใครเรียกหมูเด้งนะเจอทนายจุกร
ฟ้องเลยเหรอคะ
แคปไม่
ูเจอจุกรู
ให้ทนายดำเนินการเลยเหรอคะ
ให้ทนายดำเนินการอย่างสะสมเลยค่ะคุณดิว
ผู้บอ
is very shy คุณดิวโผล่มาบ้าง ข้างหลังนั่น
เออคุณดิวโผล่หน่อย
ข้างหลังนั่น
นี่ไงโผล่แล้ว
แฟนตอนแฟนคนไทยผู้บอหมูเด้งน่ารักมากขอบคุณค่ะ ผู้บอหมูเด้งเอากันใหญ่เลยอะ
เอาอีกแล้วนะหมูเด้งไหน
ไม่มีใครเกรงกลัวกฎหมาย ไม่กลัวอาญาประเทศนะพวกเราอะ
นี่เนี่ยอันนี้บังหน้าพี่หน่อย
เธอ เธอจุงจริงก็เธอจุงจริงก็จริงเธอเห็นว่าจูจริงยิ่งห้ามยิ่งอยากส่งเออเต็มที่เลยค่ะทั้งนั้นอะ
เออ
หมูเด้งหมูเด้ง
คราวนี้หยุด
หมูเด้งมาอีกแล้ว
อุ้ยนี่นี่นี่หงสวยไหม
อุ้ยมีหงส์ด้วย
หงสวยอ๋อตองขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณพลอย หมู
หมูเด้งอีก
หมู
เด้งหมู
แล้ว
เด้งหมู
เด้งหมู
ใค
เด้ง
รพูดหมูเด้ง
สรุปพี่เละ
ฟ้องเหรอคะฟ้องเหรอคะ
พี่รีบ
ฟ้องเลยพี่พุทธฟ้องไหม
เดี๋ยวฟ้องนะคะ เจอทนายจุกรูนะ
ฟ้องใครคะฟ้องใครคะ
ฟ้องแม่ฟ้องแม่
ฟ้อง
นี่ตกลงเนี่ย เพียงเธออะพี่ลี่เล่นหรือเปล่า
ถามลี่เอง
เชอรี่เล่นไหมคะ
ต้องถามผู้บอหมูเด้งสิ
อ่ะ
ไม่ใช่ต้องถามเชอรี่เองว่าเชอรี่เขาอยากเล่นหรือเปล่า
คะ
อ่ะตรงนี้เลย
ต้องถามผู้บอหมูเด้งปะคะ
เอาถามกันเลยถามเลย
ถามกันตรงนี้เลยต่อหน้าต่อหน้าไฟเลยว่าจะเล่นหรือเปล่า
หมูเด้งว่าอะไรนะอยากอ่าน
เล่นแน่เลยเขาบอกเล่นแน่เลยหมูสับ
หมูเด้งสวย
ขอเปลี่ยนเป็นหมูสับได้ไหมทั้งนั้นเขาบอก
ฟ้องศาลเพียงตาเขาบอกให้ไปฟ้องศาลเพียงตา
เอาพี่พุทธเร็วไปฟ้อง
เล่นเลยค่ะ เล่นเถอะเขาบอกงี้พี่รี่รับเล่นเถอะค่ะเขางองอนกันอย่างต้องเล่นแล้วหรือเปล่า
ขอ
พี่หน่อยเล่นด้วยไหมพี่หน่อยเล่นด้วยไหม
ต้องเล่นแล้วล่ะต้องเล่นแล้วล่ะ
เธอ
ค่ะ
พี่ลี่เล่น
ดิว
เหรอค่าตัวฟรีไหมคะ
เถอะโอ้โห เล่นเล่นเล่น
โอ้โห
ดิว
พี่พุทธพี่หน่อยบอกค่าตัวฟรีแล้วนะ
ฟรีค่ะ
โอ้โห
เออ
ไม่ใช่มันเป็นเรื่อง
เออฉันไม่รับเงิน
ไม่มันเป็นเรื่องของเด็กๆเขาพี่หน่อยเล่นไม่ได้ คือตัวแม่เขาก็มีตัวแม่เขายังเด็กกว่าเราพี่หน่อยเราเล่นไม่ได้พี่หน่อยน้องก็ขอเขาเล่นแต่เขา
ไม่
เนี่ยเดี๋ยวนี้แม่เด็กขนาดนั้นแล้วเลยเหรอ
บอกไม่มีคนใช้
เรื่องที่แล้วพี่อุ๋มเป็นแม่ของหลิง
ไม่แล้วน้อง
ใช่
เออ
ไม่แต่เรื่องนี้คือไม่ได้เขามีแม่แล้ว แล้วน้องก็ขอเป็นคนใช้เหมือนกันแต่เขาบอกว่าสมัยนี้วัยรุ่นเขาไม่มีคนใช้เขาทำงานกันเองได้ทำงานบ้านกันเองลำบากตอนนี้
เออจริงว่ะ
หมูเด้งหมูเด้งเรียกอีกแล้ว
ตกงาน
ลำบาก
ค่ะ
อ๋อหมูเด้ง
คือ ดิว
เดี๋ยวไป
ถ้าไม่อ่านแต่หมูเด้ง
ก็มันเห็นแต่หมูเด้ง
ขอร้องอ้อนวอน แฟนมีสามก่อนที่
หมูเด้ง
Impact ไม่เรื่อง Impact นี่พุ่งตรงนะ นี่ทางเราอยากให้จัดมากแต่แน่ใจหรือเปล่าว่าคนครบอ่ะ ไม่ใช่ว่าไปแล้ววงเวงนะกลัวผีนะนั่นนะจับผมก็จับผมก็เห็นนะพวกเธอเห็นนะ
พี่ลี่อะไร
พี่รี่อ่านแต่หมูเด้งใจเมียหมูเด้งไง
ก็มันเห็นไม่ใช่มันเห็นแต่หมู
อ่านแต่หมูเด้ง
พอบอหมูเด้งหมูเด้งอุ้ยนี่เอาใหญ่แล้วนะ
เด้ง มันอ่านง่ายมันอ่านเร็วไง
เธอนี่ถ้าเกิดว่าฉันแคป
อุ้ยนี่จะ 3,000แล้วนะ3,000 คน
ค่ะ
3,000 คนถือว่า
กำลังดูอุ้ยน่ารักมาก
3,000 คนถือว่าเยอะปะ
เยอะสิ
เยอะมาก
คนมาดูฉัน200-300เอง 3,000 คนเนี่ย
แต่ประชากรไทยมีเป็น10 ล้านคนแล้วพี่มาแค่
เธอจะมาเธอจะ
แกจะ
3,000 คน
ไม่จะเอาคนทั้งประชากรไทยทั้งหมด
อ้าว
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เลยเหรอเฮ้ยอะไรเนี่ย
ก็ถึงถามว่าเยอะหรือเปล่าไง
โอ้โหลิซ่ายังไม่มาขนาดนั้นเยอะแล้วค่ะ
เยอะ แกต้องถามว่าประชากรไทย
แกะกล่องกันเหรอคะ
พี่รี่พี่ดิวหวานกันยังเธอฉันจะบอกอะไรให้นะ
ที่เป็นประชากร TikTok อะเท่าไหร่
อ๋อ
ฉันแอบถ่ายคลิปไว้หลายแมตช์มากพวกเธอไปตามดูใน IG ฉันได้เลย
นี่อ่านไม่ทันเลยอ่ะพี่ English English
พี่พุทธขอบทเลขาเลยค่ะเขาไม่มีเลขาเขาบอกเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่เขาจดเองได้
ดิวค่ะเขาเล่นเป็นเลขา
ไม่มีบทให้เล่น ไม่มีบทให้
ไหนใครเล่นใครเล่น
ใช่
เล่นด้วยเหรอคะ
หมูเด้งเนี่ยเล่นเป็นเลขาค่ะ
จริงเหรอ
หมูเด้งเล่นเองไม่ได้
อ้าว
เล่นเองยังไงอ่ะ
นะ ประหยัดเงินมากเกินไปแล้วนะ
เออฉันไม่ได้บอกฉันจะเล่นเลยนะ
เออแต่
หรือเปล่า
อุ้ยอุ้ยหลุดอุ้ยหลุด
หลุดมาแล้วหลุดหลุดหลุด
อุ้ย
ไม่หลิงเขาก็บอกแล้วว่าพี่ดิวเล่น
อุ้ยหลุดแล้วอ่ะ
และแกก็อยู่ใน teaser แล้วด้วยใช่ไหมคะทุกคน
อุ้ยอุ้ย
อันนั้นมันเป็นกิมมิกนิดๆหน่อย
แกอยู่ใน teaser เหรอคะ
อุ้ยมีกิมมิกนิดหน่อยด้วย
ๆแต่ของจริงต้องเล่นด้วยเหรอ
ใช่
เอาต้องเล่นสิเอา
อยากให้คุณดิวเล่นไหมคะ
อยากให้ Impact ก็เต็มพี่ลี่เล่นบทวันนี้วุ่นวายมากใช่ค่ะเจอกันก็มีความวุ่นวายนะคะ please in English อีกแล้ว
แต่เราเป็นคนเบื้องหลังนะเราไม่สามารถ
พี่หน่อย
อะไรคะ
ทำการแสดงได้นะลี่
ไหนเธอแปลสิเขาบอกให้พูดภาษาอังกฤษ
ได้ยินหรือเปล่าลี่
ไม่ฉันเป็น background ข้างหลัง
อะไรนะว่าอะไรนะ
เป็น background
ฉันเป็น background ค่ะฉันไม่รู้
ได้เดี๋ยวฉันสอนเองค่ะ
เธอกระซิบมันอีกแล้วเธอเห็นยังคะ
เรื่อง
โหเดี๋ยวมันสอนการแสดงเดี๋ยวเอง
อะไร
ใช่
อุ้ยตายแล้วแกโดนหนักแน่แล้วมันตอนดู
มีแต่คนบอกหมูเด้งหมูเด้ง
เอาอีกแล้วนะหมูเด้ง
พี่รี่พี่ดิว
เดี๋ยวคุณดิวเขาไปฟ้องศาลเพียงตานะคะ
อยากอุ้ยตายรู้หัวใจปักโอ้ยโอ้ยพวกเธอรับแอคกันบ้างสิพี่หน่อยแบบมีโอ้ยอย่างเงี้
อ้อย
นี่ถามพี่หน่อยถามพี่หน่อยบ้างสิพี่หน่อยอ่ะ
ย พี่หน่อย
อะไรคะ
พี่หน่อยโผล่หน้ามาสิพูดภาษาอังกฤษแทนหน่อยสิเธอ
นี่ไงคะ
translate สิฉันจะพูดภาษาไทยเธอแปล
ไม่ได้ฉันเป็น background ฉันบอกแล้ว
เราสามารถทำให้ตัวหนังสือมันใหญ่ขึ้นได้ไหมคะ
ไม่รู้
อุ้ยเก๋จังเลย
เออฉันบอกนี่ขนาดฉันใส่แว่นแล้วฉันยังไม่สามารถ
ไม่มีผู้บอลหมูเด้งลงเล่นนี่ถ้าดิวฟ้องนะหมูเด้งดิวจะรวยมากเลยดิว
ใช่
ถ้าเราฟ้องเนี่ยเราแคปได้เยอะมากเลยนะช่วงนี้
เราฟ้องศาลเพียงตาเราได้เงิน
พี่หน่อยเมื่อกี้อะไร
ได้ไหม
ไหมคะ
อะเมื่อกี้เขาถามพี่หน่อยอะไรไม่รู้อะ
คอลิงออมอะไรกูพี่หน่อยเล่นด้วยไหมคะ
คุณดิวคะ
Impact อ่ะไม่ให้ใช้แว่นขยายกับพี่รี่พี่ดิว
ให้เล่นสิคะพี่หน่อย
พี่
ฟรีค่ะฟรี
ผู้บอก
รับปากแล้วนะคะ
อะไรอะมองไม่เห็นเลยอะ
พี่หน่อยมีละครเรื่องใหม่ไหมคะ
มีไหมคะพี่หน่อย
มีไหมคะไม่มี
คืออย่างนี้ค่ะคือเดี๋ยวนี้
ตอนนี้พี่มาเป็น TikToker แล้วค่ะ
วงการละครอ่ะมันไม่มีแอปดาราก็เลยขอลาออกหมดแล้วตอนนี้ไม่ขอเล่นละครแล้วถ้าตราบใดที่ช่องถ้าผู้บอหมูเด้งยังไม่ปรับปรุงเรื่องแอปถ้ายังไม่มีแอปก็คือเราจะไม่มาเล่นเด็ดขาดเลยหมูเด้ง
ยอมรับความจริงไม่ได้
โหด้วยเห็นไหม
หมูเด้ง love หลิงออมเพียงเธอ on air 2 ทุ่มได้ไหมคะ เอาเงียบ
หมายถึงว่าออกช่วงเวลาแบบละครปกติได้ไหม
prime time ได้ไหมหรอไม่รู้ต้องคุยก่อน
ได้ไหม มันมีรายละเอียดเยอะนะคะตรงนี้นะคะเดี๋ยวถ้ายังไงเราจะบอกกันแต่ว่าตอนนี้เอาตามเวลาที่เขาบอกมาก่อนขอหมื่นที่นั่งหมื่นที่นั่งเธอจองหมดเลยเหรอ
ต้องให้หมดภายในกี่วินาทีหมื่นที่เนี่ย
พี่ พุทธคนเดียวก็กี่ที่นั่งแล้วเนี่ยพี่พุทธก็จองเยอะ
ก้นฉันใหญ่เหรอก้นฉันใหญ่นอนดูเหรอนอ่นดูเหรอ
ใช เธอจะนอนดูด้วย
ต้องเจอเธอเชื่อไหมบัตรเขาหมดภายใน1 นาที1 นาทีใช่ไหมดิว
จริง
1 นาที
อะไรหรอหนานหนิงหรอ
หมื่นใบต้องหมดภายในหนึ่งนาทีเหรอคะ
มันหมดภายในเท่าไหร่อ่ะ
หนานหนิงหรอก็ไม่รู้
ไม่ฟิลิปปินส์หมดภายในเท่าไหร่นะมันเร็วมากใช่ไหมที่เขาบอกก็เร็วมาก
ฟิลิปปินส์หรอเรื่อยๆฟิลิปปินส์เรื่อยๆไปก่อน
แล้วใครที่หมดเร็วมาก
หนานหนิง
อ๋อนันนิงก็คือแป๊บเดียวเลยเหรอ
ฟิลิปปินส์สเกลมันใหญ่ไงอาจต้องใช้เวลานิดนึง
อ๋อ พวกเธออย่าประมาทนะมันหมดเร็วขึ้นเรื่อยๆนะสนาม
นันนิงใช้เวลา
หลวงรออยู่ค่ะ
กี่นาทีคะ
ไม่รู้เห็นแฟนคลับเขาบอกว่า 1 วิกัน
สนามหลวงเลยเหรอคะไม่ร้อนเหรอ
หนึ่งวิ
สนามหลวงไปเล่นว่าวกันเหรอคะ
หนานหนิงหมด
ไม่ร้อนเหรอคะ
1 วิไม่ใช่1 นาทีเหรอ
ภายในหนึ่งวินะคะ
เอ้ย1 นาทีนะ
โอ้จำไม่ได้เหมือนกัน
จำไม่ได้
หนึ่งวิจะเร็วเกินไปนะคะ
1 วิมันมากไปค่ะคุณค่ะ
หมดแล้วอย่างเงี้ย
ใช่เอาหมดแล้วปุ๊บเลยเปิดมาหมดเลย
ที่ไทย ตอนนี้ฟิลิปปินส์หมดแล้วค่ะ ดีใจจังเลยนานนิ่งหนึ่งวิว่ะนานนิ่งหนึ่งวิ
นี่ไงถามแฟนคลับสิ เห็นมะเห็นมะแฟนคลับเขารู้ดีกว่าเราอีกนะเออ
หนึ่งวิ นานนิ่งหนึ่งวิบ้าน่ากลัว
หนึ่งวิจริงๆโอ
หนึ่งวิจริง
้
ลานวัดธรรมกาย
สะลานวัดอะไรอ่ะ
ลานวัดธรรมกาย เออก็ใหญ่ดีเหมือนกันนะคะ
อุ้ย 3,000แล้ว
เราต้องขออนุญาตวัด
40 วิ
3,200
มีอะไรนานนิงนานนิงอ๋อโอเคหลิงออมใช้เวลาเป็นวินาทีเฮ้ยไฮโซ
เป็นวินาทีนี่เป็นไง
ๆโอ้โหเออเรียกว่าเป็น
ไฮโซ
ถ้าสมมติว่าเป็น fan meet
วินาทีดีกว่าทุกคนไม่เป็นไรค่ะที่
ดิวลี่รี่ดิวเนี่ย
เราไม่มีทางจะจองทันเลยดิถ้าหนึ่งวิเนี่ย
สนใจไหม ไม่มีเราใช้เส้นสายได้ไหมในฐานะ
ใช่
เราหยิบแว่นมากดปุ๊บ
ว่ารู้จักผู้บริหารได้ปะ
ก็หมด
ก็
ไม่ทันแล้ว
บุ๊
แล้ว
กส่งอะไรมาอ๋อบุ๊กรายงานสถานการณ์ที่นู่นมา
บุ๊กรายงานรายงานรายงานไปค่ะรี่ดิวพร้อมใช่ไหมกี่วิ ถ้ารี่ดิวกี่วิหมดบอกมาตรงนี้ดีกว่า สนใจรี่ดิวสนใจมาก
เสี้ยววิ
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 เสี้ยววินาทีเลยเหรอ
เลย
โอเค ถ้าเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจัดเอง
เรียวค่ะ
ไปนะ meeting เดี๋ยวให้จับมือได้มีบัตรจับมือ เอาต้องการอะไรให้มีอะไรโชว์หอมแก้มเหรอโชว์หอมแก้มไหมล่ะ
อุ้ยจริงเหรอ ฉันกดเลยตรงนี้ได้ไหม ฉันกดเลยได้ไหม
มาจับมือ
แต่ปกติเขาหอมกันอยู่ตลอดเลย
ใครหอมไม่มีเลยค่ะเวอร์เวอร์อีกแล้ว
อุ้ยทำตาแข็งอุ้ยทำตาแข็งเลย
ไม่ใช่เวอร์อันเนี้ย
อันนี้ก็โกหกนิดนึงค่ะ
เออ
เออ ทำไมขนาดนี้อะคะ
เป็นอรรถรสเชอรี่จักรจีหูนะคะทำอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
เธอเออ
พี่พูด
ผมสีสวยเนาะ
ราชบอก สีนี้เหรอเธอก็มีถ้าเธอไม่ยอม
เออ
พูดทำไมอ่ะพูดแบบคนละสีกันอย่างนั้น
ไม่จริงๆฉันชอบนะ
ชอบแล้วทำไมแล้วก็อย่ายอมเลยเพราะอะไร
ฉันปล่อยไม่ได้ไง
โครงหน้าไม่สวยเท่าน้อง
ถูกอ่ะก็จริง
โอเค สามีบ่นสามีบ่นว่าเธอแก่ไป
โครงหน้าดีกว่ายอมรับเลยโครงหน้า
หมูเด้งหมูเด้ง
หมูเด้งเรียกค่ะหมูเด้งเดี๋ยวหมูเด้งไปข้างนอกไปเดี๋ยวหมูเด้งมาทุกคนราชมัง
ไอ้โครงหน้า
อันนี้หมายถึงโดนพี่ลี่ดุจะตายเอ๊ะก็หนูทำร้อยเนี่ยไม่กล้าเนี่ยจิกยุมหัวเนี่ยเห็นไหมยุมหัว
พอไหมคะยูริ
คุ้ม พี่ลี่หัวอยู่
ดุตอนไหนเนี่ย
พอป่ะไม่เอาก็
พี่ลี่ดูดุใช่ไหมอ่ะไม่พี่ลี่ใจดีจริง ๆ แล้วอ่ะใช่ รี่ดิวจะ fan meet ที่ไหน รี่ดิวราชมังร้อนค่ะ
ราชมังร้อนเลยเหรอคะ
ร้อนค่ะ ราชมังร้อนไปเอาเป็นพวกอิมแพคดีกว่า
อ๋อ
อิมแพคดีกว่า ร้อนไม่ได้หรอกค่ะ
เออจริงๆผมรี่เออผมรี่หอมว่ะ
เราจะ ค่ะ หรอ
เออเนี่ยพี่อยู่ตรงนี้พี่ก็เออเออไม่น่า
ตะกี้ ดิวมันดมไง
ดิวเลยชอบดม
เสียงดังเสียงดัง
ดิวบอกว่าพิสูจน์ว่าสระผมหรือเปล่า
พี่ดูทุกครั้งดูทุกวันที่เจอกันเลยเหรอ
ก็บอกว่าต้องพิสูจน์ทุกวันว่าสระทุกวัน
เธอได้ยังเธอได้ยินยังพวกเธอได้ยินยังว่าฉันพูดโกหกตรงไหนอะแฟกหรือเปล่าล่ะเขาต้องดมพิสูจน์หัวทุกวัน
ไม่เดี๋ยวพี่หน่อยบอกแล้วพี่หน่อยก็ดมเห็นไหมว่าผมหอม
เออก็อยู่ตรงนี้เออเออผอมหอมเข้าใจแล้วทำไมดิวต้องแบบหยิบมาดม
เอ อ
นี่ไม่กล้าเลยไม่กล้าให้ดมหัวเลยอะ
เลย เนี่ยแค่จับก็รู้สึกสาก
ไม่กล้าเลย
นี่ของปลอม
มากเลย
นี่ไม่กล้าดมเหมือนกัน
ค่ะ น้องไม่ต้องคุยอย่างนี้
ต้องไปล้างมือหรือเปล่าเนี่ย
นี่ของ
ดิวคะเชอรี่ผมหอมจริงค่ะพี่อยู่ตรงนี้พี่เออผมรี่หอม
นี่เขารู้กันหมดเลยนะจ๊ะว่าเธอมีการดมพิสูจน์หัวกันนะจ๊ะ
ดิวไม่โรคจิตแล้วค่ะ
เขารู้กันหมดแล้วจ้ะว่าเธอดมพิสูจน์หัวกันค่ะ ความอุ้ยทันแล้วมาแล้วนี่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 พี่ยุ้ยกำลังจะจับ
ไม่โรคจิตแล้วค่ะ Happy
Birthday to you
วันเกิดใครคะ
Happy วันเกิดเธอค่ะ Happy birthday to you ทุกคนมา
วันเกิดเธอ
Happy birthday พี่หน่อยด้วยกัน Birthday Happy birthday อุ้ยสวยสวยสวยเดี๋ยวดูดิ
เฮ้ย birthday พี่หน่อยก่อนอุ้ยน่าทานจังเลย Apple Crumble เหรอคะ
Happy birthday to พี่หน่อย
หันได้ไม่ทัน
ครบรอบแซยิดในปีโอ้เทียนอ๋อยังเทียนทั้งหมด8
ยังค่ะ
ล้านเล่มนี้
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคน
นิสัยไม่ดี 9 เล่ม
95 ปี พี่หน่อย wish ก่อนค่ะ อธิษฐานก่อน
อธิษฐานก่อนมีความสุขมากๆนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ
มีความสุขมาก ๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
รักทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
Love you ค่ะ
You
ขอบคุณนะคะ Birthday นะคะพี่น้อง
Happy birthday นะคะ พี่หน่อย
รักค่ะ
อายุ 350 ปี
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใช่แปด
ขอบคุณยุ้ยด้วยนะคะ
ยังไม่ถึง 800 ปี แค่ 350 ปีเออ
ผมไม่เข้าหรอกพี่รู้
หอมจังเลย
สนับสนุนอย่างเป็นทางการ
หอมจังเลยเปล่าเนอะ
ดับไปดีๆค่ะจะได้กิน จะได้กินเชอรี่บอกหอมจังเลยค่ะ
Happy birthday
Day to you
Happy birthday
Day to you Happy birthday หมุนไม่ได้เลยอ่ะ
to you Happy birthday to you ดิวคะทำไมของดิวไม่ดับอ่ะอุ้ย
Happy birthday อุ้ยเชอรี่ทำไมโอ้ยทำไมยากจังเลยเออขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ Apple เหรอคะ
กินเลยไหมคะ
เกิดกัน
เชอรี่ crumble
เชอรี่ crumble ได้
กินได้
อันนี้มีแอลมอนด์หรือเปล่า
นิดหน่อย
พี่ช่วยยก
น่าจะมีนะพี่
เดี๋ยวกินตรงนี้เลย
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเอามาเสิร์ฟ
มีแอลมอนด์อีกแล้วเหรอ
ใจดี
เอาแต่ขอโทษ ขอโทษค่ะ
เราใช้ที่นอนของลูกพี่
ไกลออกไปไหน
อุ้ยตายแล้วพี่ไปกดอะไรพี่ไปกด
ยุ้ยอยู่ใช่ไหมคะ
พี่ไปช่วยโอ
อะไร
ไม่ไม่
ตัดก่อนนะ
อ๋อของพี่เหรอคะ
ดิวต่อไปดิวช่วยหาซื้อขาตั้งได้ไหม
เอานี่พี่หน่อยไปไหน
ไปช่วยโอตัด
ต้องมีขาตั้ง
โอเคสวยงามกว่าไหมคะ
ก่อนค่ะ
ไม่ อันนี้มองสวัสดีค่ะเอาทำไมเรียนเสร็จเลย Happy Birthday พี่หน่อยค่ะ เดี๋ยวบอกให้นะคะมามิดิวพี่รีโฟกัสเค้กจริงจัง
พี่เราสามารถ ทำให้ตัวหนังสือมันใหญ่กว่านี้ได้ไหม
นั่นน่ะสิ
มาก fan meet สี่ภาคได้ไหมคะ
พี่พูดถามทุกคนได้ไหมคะว่าเราทำ
ทุกคนคะ ตัวอักษรเนี่ยที่คอมเมนต์มาเนี่ย เราสามารถจะแบบว่าขยายได้ไหม
เราอยู่ไกลๆเราจะได้
มองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ
bigger bigger can we
adjust
หนึ่งนาที
the font อะ the font อะ
ร้อยเรื่อง 1 นาทีร้อย เรื่องราวมาก
to make bigger อะเพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็งงอ่ะอ๋อไม่ได้
ไม่ได้เขาบอกไม่ได้
อ๋อตาม เออ ก็ตามนี้ก็ได้
วุ่นวายของแท้เหรอคะ
เออ
วุ่นวายมากค่ะ
ไทเปเวียดนามเมื่อไหร่
ใช้แว่นขยายขอใช้แว่นขยาย
เวียดนามเมื่อไหร่ เวียดนามเมื่อไหร่อ่ะ
เมื่อไหร่คะ
คือจริงๆอ่ะมันไม่ได้เป็นความลับนะแต่ว่าเราต้องรอให้ผู้จัดเขา
เออ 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 พูดเลย
เป็นคน
เขา
เป็นคน
ประกาศ
ประกาศอ๋อ
ประกาศก่อนคือให้เกียรติเขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
มันเสียมารยาท
เข้าใจ
ไม่แต่สมมติเขาไม่รู้ล่ะ
เขาต้องรู้สิคะ
อ๋ออ๋อ
<laughs> เขาต้องรู้สิคะ
อ๋ออ๋อไม่หมายถึงว่า
คือเราบอกได้ว่ามันมีแต่ว่าเมื่อไหร่ให้คอยติดตามอย่างนี้ได้ไหม
อ่ะ บอกให้ว่ามี
อีกนานไหมอีกนานไหมอ่ะใบ้นิดหน่อย
ไม่ได้พี่ก็ต้องรอ
ก็ไม่ได้เหรอ
ภายในปีนี้ไหม
เอ้ยนี่ไปเฉลยแล้วเนาะ
ไม่ใคร เป็นผู้จัดพี่รู้จักหรือเปล่าใครเป็นผู้จัด
ภายในปีนี้ไหมอย่างนี้มันก็อีกตั้งหลาย
พี่ไม่รู้จัก
พี่อยากจะโทรหาเขาได้ไหมเธอจูจีเธอจูจีกันอีกแล้วเธอเห็นยังเอ๊ะเอากระซิบไปกระซิบ
เดือน อ๋อ นี่พยายามล้วงความลับให้นะคะแต่เขาบอกว่ามันอาจจะแบบกระทบกระเทือนกับแบบอย่างอื่นด้วยต้องรอนะคะทำไมแกไม่พูดเองอะคะ
ได้ไหม เออทำไมไม่พูด โอ้ตายแล้วโอ้เธอดูเธอดูเธอดูเอาอีกแล้วเธอเอาอีกแล้วฮะ
อ๋อ ดิวบอกว่าที่กระซิบไม่ได้ให้บอกคนอื่น
ฮะเอากระซิบไม่ให้บอก
คือกระซิบไม่ให้บอกคือ
และนี่คือจะพูดหมดแล้ว
พูดบอก พูดหมดเลย
พูดหมดเลยไม่มีความลับกรี๊ดเธอเห็นเนี่ยหอมเลยหอมเลยเธอคะไม่ใช่งานแต่งงานค่ะโหลใจเย็นก่อนโอ้ยแต่เล็บพวกเธอก็ต้องครูพักรักจำแอบดูเออ
หมูเด้งอีกแล้ว
หมูได้อีกแล้วนะโดนฟ้องให้หมดเลยนะ
ฟ้องฟ้องฟ้อง
ญี่ปุ่นมีไหมญี่ปุ่นมีไหมญี่ปุ่น
เฮ้ยคุณ
บอกไม่ได้อึกอักอึกอักเคยบอกเลยใช่ไหมถ้าเมื่อไหร่ถามไปแล้วผู้บริหมูเด้งอึกอัก
จัด ไม่ปฏิเสธ
นั่นก็แปลว่าตามนั้นขอไม่พูดมาก
แต่ถือว่าเราไม่ได้บอก
แต่เธอไม่ได้พูด
แต่ว่าหมูเด้งปุ๊บฟ้อง
ไม่ ฟ้องทันทีให้กระซิบคู่รักดิวรี่น่ารัก
เขาบอกให้กระซิบ
fan meet เอาปะล่ะ
อะไรอ่ะ
เอาไหมล่ะ fan meet เอาไหมล่ะจะมาดูไหมล่ะฮอปฮอป
ฮอปอะไรหรอ
ฮอปไงเวลาที่เขินนะที่แบบว่าแบบ พี่ว่าแบบพี่ว่าดิวสวยป่ะสวยมากอยู่ อย่างเงี้ยเขิน
อ๋อตกใจตกใจอย่างเงี้ยหรอ
เนี่ยแบบเขินเขินเก็บอาการ
หมูเด้งหมู
หอมหมูเด้ง
หมูเด้ง
เด้ง
หน่อยค่ะ
อีกแล้วฟ้องฟ้อง
สารตายายจะเหนื่อยมากแล้วนะคะตอนเนี้ย
ลูกขึ้นเวทีแล้วนะตอนนี้ลูกขึ้นเวทีแล้วเหรอทำไมขึ้นเร็วจังอะขึ้น 5 โมงไหมหรอ
เออทำไมนี่กี่โมงอ่ะ
นี่กี่โมงแล้วคะ งาน
ค่ะ thank you
sound check หรือเปล่าหรือยังไงหรอ
หลิงออมดื้อมากหลิงออมดื้อมากเพิ่มขนาดขอแท่งไฟขอแท่งไฟมีญี่ปุ่นเมื่อไหร่
ฟ้องทนายนิชา
เพราะไงแฟนมีสี่ภาคได้ไหมล่ะพูดดิ
แฟนพี่สี่ภาคเหรอมาถึงสี่ภาคไหนอะ
มีความเป็นไปได้ไหม
สี่ภาคไทยดิ
ภาคใต้ภาคเหนือภาคอะไรอย่างงี้ดิ
ตอนนี้หาคิวหลิงออมให้ได้ก่อน
ตอนนี้หาคิวหลิงออมไม่ได้ก่อนค่ะ ไอ้ลำบากขอพี่ดิวเต้นกับออม
เดี๋ยวก่อน
โอ้โหตายแล้วตายแล้วเธอไม่รู้จักคุณดิว
เต้นคนเดียวยังไม่รอดเลย
เธอรู้ไหมว่าการที่คุณดิวมาไลฟ์เนี่ยก็คือเซอร์ไพรส์มากนะปกติเขาเก็บเนื้อเก็บตัว
เต้นคนเดียวไม่รอดก็เลยต้องเต้นกับออมไงคะ
การไลฟ์นี่ privacy ดูหายไป 50% เลยนะ
อย่าเวอร์ค่ะ
ใช่ ปกติคุณดิวเขาไม่แบบคอนเสิร์ตเขายังไม่ดูนะปกติดิวเนาะ
แต่เราต้องปรับตัว
ต้องปรับตัวค่ะ
ใช่
ปรับตัวปกติคนเยอะนี่ไม่ไปเลยนะ
ค่ะ
ไม่ไปเลย
ไม่ไปไม่จะไม่เคยเห็นดูออกงานไหน
เข้าใจไหม ไม่มีไม่ค่อยออกงานเสียดายความสวยเนาะถ้าเป็น
คือเราเป็น intro 100% นะ
introvert
intro 100% แต่นี่ดีขึ้นมากแล้วนะ
ดูกันสบตากันอย่างเข้าใจกันนะสิ
ใช่ไหมลี่
ไว้กุ้มใจหมูเด้งหมูเด้งอีกแล้วนะดิวเพียงเธอมีวงสวงไหมคะคุณดิว
แต่ไลฟ์มันก็สนุกดีนะสนุกเพราะมีพี่อยู่ไง
เออใช่ใช่ใช่ถ้าคุยกันเองก็ไม่รู้จะคุยอะไรอ่ะ
โอเคฉันพร้อมที่จะเป็นสอดแทรก
อะไรอ่ะมองไม่เห็นอ่ะ
เพียงเธอขอร้อยตอนได้ไหมเธอจะไม่ใช่เรื่องพระอภัยมณี
เป่าวุ้นจิ้นนะมึงเป่าวุ้นจิ้นแล้วนะ
ลูกเธอ
หรือโดเรมอนไงโดเรมอนก็นานนะ
เพียงเธอ พี่ลี่พูดค้ากับพี่ดิวตลอดเอาแล้วให้พูดว่าอะไรครับเหรอคะ ครับผม
ฮับฮับ
ครับผมครับผมครับครับผมครับเหรอ
พี่พูดตลกเนอะทุกคนพี่พูดตลกเนอะ
งับให้พูดงับ
ครับผมครับหรือไม่ได้เขาก็ต้องพูดค่ะ12 ตอนก็ได้ไหวไหม12 ตอน
อันนี้เชอรี่กับดิวแบ่งกันค่ะ
ขอบ
ดิวกินได้เหรอ
แล้วฉันล่ะ
พี่หน่อยดิวกินไม่ได้
เอาไม่ให้กิน
พี่ก็ถึงได้ว่า
เธอว่ามันมีอัลมอนด์หรือเปล่าวะ
พี่กินไม่ได้
ลี่ก็กินไม่ได้
พี่ว่ามีอัลมอนด์เปล่าวะ
ใช่ แต่ฉันจะกินค่ะ
เธอว่ามีอัลมอนด์เปล่าวะ
ไม่ได้ค่ะลี่
ฉันจะกินนิดหน่อยโอเคได้
ฉันว่าไม่มี
แล้วถ้าเกิดฉันตายตายต่อหน้าไลฟ์เลยนะ
พี่อย่าบอกว่าไม่คิดว่า
แม่โอว่ามีอัลมอนด์ป่ะ
พี่พูดอ่านแล้วดูอ่านไม่ทันแล้วมองไม่เห็นด้วย
ทำแท่งไฟอ่ะป้อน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 ดิ
ไม่เอา
งั้นทุกคนบอก
ป้อนป้อน
ป้อนไม่ได้เพราะแพ้นม
โรงพยาบาลอยู่ใกล้
แพ้อ๋อ
กินไม่ได้
เต้นเลยคราวที่แล้ว
พี่ดิวทานไม่ได้ค่ะพี่ดิวแพ้นมคุณดิวแพ้นมค่ะ
นิดนึง
ของงานแจกลายเซ็นหรือออมได้ไหม อ๋อห้ามพูดว่าตุยโอเคคุณดิวสวย
เคยขับไปส่งพี่พุทธที่เฉิน
ไปออกโหนกระแส
ไปออกเรื่องอะไร
เพราะว่า
เรื่องที่ทุกคนเรียกผู้บริหมูเด้งใช่ไหมทุกคนเจอฟองแน่ แล้วเงินทั้งหมดก็คือตกเข้ากับฉัน
ทำไมอะเขาฟ้อง ฉันไม่รู้เรื่องนี้เลยอะ
เขาเรียกดิวว่าหมูเด้งไง
แล้วไงอะ
ก็เพราะว่าวันก่อนเชอรี่ไลฟ์แล้วเชอรี่เรียกดิวว่าหมูทุกคนก็
อ๋อ
ไม่
เลยแซว
ก็น่ารัก
แต่หนู
ดิวว่าผู้บริหมูเด้ง
ดีออกอะ
ไม่ใช่
แล้วจะฟ้องทำไมอะ
แต่ทุกคนก็บอกว่า
ฟ้องดิทุกคนมาเรียกผู้บริหารว่าหมูเด้งได้
เอ้ยเชอรี่ใส่นี่ยัง
อ๋อ
ไงอะ
หนูกินไม่ได้
อ๋ออ๋อเออ
ภาพลักษณ์ผู้บริหารมันเสียหายว่าหมูเด้งหมูเด้งอะ
เฮ้ยมันอร่อยมากเลยนะ พี่พุทธอ่านหน่อยอ่านไม่ทันแล้ว
เชอรี่สวยมาก fan meeting 9 PP เพิ่มรอบได้ไหมคะกดไม่ทัน
อืมอร่อยเนอะ
หมูเด้ง
อยากเพิ่มรอบอะอยากเพิ่มรอบ
คนก็บอกว่าหนูเรียก
อยากเพิ่มรอบเดี๋ยวใจเย็นๆเอาเป็นว่า
มันแฟนเขาก็บอกใครๆก็เรียกหมูทุกคนในที่นี้ก็เรียก
วันนี้ใครต้องการอะไร เขียนมาเลยเดี๋ยวผู้บริจะพิจารณาโดยตรง
ไอหมูเอาสักคำไหม
พี่ลี่กินกินไม่ได้อันเนี้ย
ขอ fan meet
ไม่ได้เลยเหรอ
รองาน photobook พร้อม
เอาแต่ไอ้นี่ไหมล่ะ
รองาน photobook
นี่ฉันก็แพ้แป้งนะฉันยังกิน
ไม่ได้
พาน้องมาอเมริกาด้วย
ได้ เดี๋ยวเขาฉิวได้ปากอีกอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปพูด
ดิวขอน้องไปอเมริกาด้วยได้ไหม
ข่าวขอใครนะ
น้องก็น้องหลิงออมอ่ะ
ไปอเมริกาเลยเหรอ
ไปอเมริกา
พาน้องมาอเมริกาด้วย
หูเดินทางไกลมากนะ
ตอนนี้คิวน้องแน่นจริงๆ
เหนื่อยๆนะ
ขอพี่ไปลากกระเป๋าด้วยค่ะถ้าไปอเมริกา
Impact Arena ขอเพียงเธอ16 ตอนนะคะ
พี่ไปลากกระเป๋าให้ค่ะ
fan meet Impact 2รอบ2วันวันละ2รอบอะตายแล้วน้องเป็นลมเลยคุณดิวทำของขายนี่น่าสนใจคุณดิวทำพวกเธอช้าๆสิจ้านี่อ่านไม่ทันแล้วเนี่ยคุณดิวทำของขายได้ไหมคะเงินไหลไปจีนหมดแล้ว
พี่พุทธกลับไปมันก็มองไม่เห็นอันใหม่อ่ะนี่เลย
เดี๋ยวอันนี้น่าสนใจ คุณดิวทำของขายได้ไหมคะเพราะตอนนี้เงินไหลไปเมืองจีนหมดแล้ว
ทำของขายเหรอขอเวลานิด
ยุ้ย
ทำไม
นึง
เดี๋ยว
เงินไหลไปเมืองจีนนะคะ
ขอเวลานะก็จีนเขาทำก่อนไง
ตอนนี้เราก็แบบ
อ่ะไม่กล้าพูดอีก
ยุ้ยค่ะ
ต้องใจเย็นๆนะต้องใจเย็นนะคะเพราะตอนนี้คือแบบคือน้องมาเร็วมาแรงมากจนแบบว่าทำอะไรกันไม่ทันแล้วค่ะตอนนี้ค่ะน้องเริ่มงอแงว่าคุณดิวไม่ไปด้วยเนี่ยลูกคิดถึงนะลูกคิดถึงแม่นะแม่มีประชุมอ่ะ tell her นะ her mom have meeting tomorrow
อุ้ย 4,000 คนเหรอ
ใช่ไง
4,000 คนถือว่าเยอะไหม
มีขาย uncut ใจซ่อนรักหรือเปล่า อุ๊ยพูดไม่ได้อึกอักอึกอักอึกอักปิดปากปิดปากเชอรี่ปิดปากปิดปากนี้แปลว่าอะไรอ่ะ เข้าใจยังงานบอลปีหน้าขออะไรอ่ะ คุณเชอรี่พูดหน่อยกำลังกินอยู่ค่ะไม่ว่างเลยกำลังทานอยู่ค่ะ
นี่กินเยอะไม่ได้เดี๋ยวมันผื่นขึ้น
พี่หลิงเป็นพรีเซนเตอร์ที่จีนยอดขายปังมาก
ใช่
ขออัลบั้มน้องไอร่าค่ะคุณดิว
นี่
พุดเดิ้ล
รีกินทั้งวันเลยพี่พุทธ
ค่ะ
พี่ว่ามันไม่มีถั่ว
พี่พุทธ
รี่ถามจริง
แต่ว่า ไม่มีนะ
เอามากินสักคำสิ
พี่ต้องหยุดให้มันกินนะ
โทรไปถามเขาไหม
แต่ว่าโทรถามก็ได้แต่ว่าพี่มั่นใจ
โอเค ไมกี้ยาดา
อยา
เอ้า
อะไรวะไม่ให้กินอีก
ไม่คราวที่แล้วต้องขับไปส่งฉุกเฉินเลยนะ
ไม่
อ๋อไม่ถั่ว
ก็คือ
ถ้ามี
ไม่อันนี้คือห่วงพี่หรือว่าขี้เกียจจะไปส่งฉุกเฉิน
ขี้เกียจ
อ่ะไม่เป็นไรอ่ะก็ลองชิมสักคำหนึ่ง
สักนิดหนึ่งมา
ไม่ได้ไม่ได้
อะไรเนี่ย
ถ้า
ไม่
ช็อกตรงนี้เผื่อยอดมันจะขึ้นนะอาจจะขึ้นนะ
ไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะ ดิวไปดิวไปเนี่ยทำไมดิวเป็นอย่าง
ช็อกให้ทุกคนดูได้ไหม
อย่างเงี้ย
นั้นนะคะทำไมดิว
ช็อกให้ทุกคนดูได้ไหมอ่ะสักคำ
ไม่เอาค่ะไม่ต้องการค่ะ
นิดเดียวนิดเดียว
ไม่ได้ค่ะ
เอ้าเมื่อกี้บอกจะอยากจะกินอยู่เลย
ตุย ตุยไม่ได้ลิงออมซีรีส์เดี๋ยวนะ FC คุณดิวนะคะงานคุณดิวเล่นทวิตหน่อยค่ะโอ้โหแค่นี้เขาก็แบบทำให้เขาทำงานบริหารมั้งเถอะค่ะเธอก็เป็นผู้บริหารค่ะ
แค่ TikTok นี่ก็
ยังไม่หยุด
ทุกคน
ปวดหัวแล้วนะ
ฮะ
ทวิตไม่ไหวหรอก
พี่ลี่อย่าลืมส่งแคปชั่น
ค่ะ
นะ
ปฏิทินหลิงออมมีที่เกาหลีไหมคุณดิว
เกาหลีเหรอเกาหลีตอนนี้ยังไม่มีนะ
ขอฉันลุก
ยังไม่มีนะคะ request มาสิ request มา
อุ้ยสวยจัง
งานบอลปีหน้าขอ 5,000 ที่นั่งให้หลิงออม
โอ้โห 5,000ที่นั่งเลย
สวย
ช่อง 3
เหรอ รูปสวย